ขอให้รวยปังปัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ดังเปรียงเปรียง
เฮ้เฮ้ ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจน
วันนี้เสียงเพลงเบาไปนิดนึงนะคะ
กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย
ชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคค่ะ
ชาตินี้ชาติหน้า
ตลอดไป
ใครทำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
ถ้าใครเป็นหนี้
ค่อยหมดเร็วไว
หากว่าใครคิดเงิน
เฮ้เฮ้
ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี
ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียง
ต้องไปทุกที่
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยปังปัง
เฮ้เฮ้
ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน
สักครู่เดียวนะคะ
กลายเป็นคนรวย
ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัย จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป เฮ้เฮ้
ตลอดไป
ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
เฮ้เฮ้ ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน
จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปัง ดัง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ตามด้วยชื่อเสียงก้องไปทุกที่
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
เฮ้เฮ้
จะทำอะไรให้สำเร็จ ใครที่อยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูจอยสั่งจิตพิชิตร้อยล้านมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูจอยจะมาในหัวข้อนะคะ สร้างตัวตนให้เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ สร้างตัวเองเป็นแบรนด์นะคะ ในสิ่งที่เราทำนะคะ มันก็คือแบรนด์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์นะคะ ขออนุญาตปิดเสียงเพลงของแม่ครูสิตานะคะขอบคุณเสียงเพลงอันทรงพลังมากๆเลยนะคะของแม่ครูสิตานะคะ ก็คือไอดอลของครูจอยนั่นเองนะคะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ก็นะคะ ขอเล่า story ของตัวเองนิดนึงค่ะทุกคนก่อนที่จะไปเข้าหัวข้อเนาะในอดีตนะคะครูจอยเป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลนะคะ ทั้งหมด 11 ปีนะคะ หลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขายนะคะ เป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะ แล้วก็ผันตัวเองนะคะ ออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องนะคะ ออกมาทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ออกมาค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ ออกมาสร้างตัวตนนะคะ เพื่อเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ สุดยอดไหม เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็สามารถเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะทุกคน มันอยู่ที่ความคิดของเรานะคะ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความคิดของเรานะคะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าคุณกล้าที่จะออกมาไลฟ์หรือเปล่านะคะ แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ให้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเรานะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาฟังไลฟ์เรานะคะก็จะเป็นคนที่โคตรโคตรโชคดีนะคะครูจะขอบคุณตัวเองที่ผลักดันตัวเองให้ออกมาหน้ากล้อง ผลักดันตัวเองให้ออกมาทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ เชื่อนะคะ ถึงจะทำได้ เป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำได้ก่อนนะคะ เชื่อว่าตัวเองทำได้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เขาทำและเขาทำไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะครูจอยเชื่อว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเนี่ยเขาก็ทำได้จริงๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า คนที่จะทำอ่ะ การตัดสินใจของเขาอยู่ในระดับไหนนะคะครูจอยตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจลงมือทำนะคะ ลงมือทำซ้ำถี่บ่อยและทุกๆวันนะคะ เอามันไลฟ์สดทุกๆวันนะคะ บางทีอาจจะมาไม่ตรงเวลาบ้าง แต่ก็ฝึกฝนตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะ วันนี้นะคะในหัวข้อที่ว่าสร้างแบรนด์นะคะ ให้เราสร้างแบรนด์ที่เป็นตัวของเราเองนะคะ สร้างแบรนด์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าเราจะทำสินค้าสักอย่างหนึ่งเราต้องมีแบรนด์เป็นของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราสร้างแบรนด์ด้วยตัวตนของเราเองนะคะ ให้เป็นแบรนด์ ให้เป็น personal brand นะคะ ครูจอยเป็นคนหนึ่งที่รักเขาเรียกว่ารักงานที่ทำแล้วมีความสุข รักงานที่ทำแล้วมีความรู้สึกว่ามันง่าย รักงานที่ทำแล้วมันเบาสบาย แล้วก็สนุกนะคะ เบิกบานนะคะ มีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูจอยทำนะคะ ครูจอยทำแบรนด์นะคะขออนุญาตครูจอยทำแบรนด์ของ TSW นะคะเป็นสินค้ามีกว่า100รายการนะคะมากกว่า100รายการนะคะแต่ครูจอยจะเป็นคนที่ขาย เกี่ยวกับรูปร่างนะคะขายเกี่ยวกับรูปร่างนะคะครูจอยจะไปกินใช้สินค้าให้ดูนะคะเข้าเนื้อหาแล้วนะเข้าเนื้อหาแล้วนะ คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำแบรนด์ที่ทำให้ตัวเราเองอะ ไปต่อได้นะคะคุณต้องคุยกับตัวเองให้จบนะคะคุยกับตัวเองให้จบว่าคุณต้องการทำอะไร นะคะคุณจะเลือกสินค้าอะไรให้กับตัวเราเองนะคะ เมื่อก่อนครูจอยคิดเหมือนกันว่าเอาแล้วสินค้ามันมีเยอะแล้วฉันจะขายยังไง แล้วฉันจะขายยังไงนะคะครูจอยเข้ามาใน TSW นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำงาน ง่ายนะคะเพราะมันมีระบบนะคะTSW มีระบบนะคะทุกคน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเป็นตัวเล็กตัวน้อยหรือเป็นตัวใหญ่นะคะครูจอยอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในระดับกลางก็ไม่ถึงกับกลางนะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เพราะครูจอยอยู่ใน เป็นคนที่ตัดสินใจที่จะเป็น VIP นะคะ VIP ก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กขนาด small นะVIP คือการทำธุรกิจแล้วล่ะมีสินค้าของตัวเองเรียบร้อยแล้วนั่นคือการตัดสินใจที่ครูจอยเลือกทำแบรนด์นะคะแล้วก็เลือกที่จะสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองนะคะเราเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของธุรกิจร่วมของแบรนด์ TSW นะคะแบรนด์ TSW เขาเป็นแบรนด์จริงๆนะคะเป็นคนที่เป็นแบรนด์ที่ เขาเรียกว่าเห็นผลจริงมีผลลัพธ์จริงนะคะไม่ได้มโนหรือเสแสร้งที่จะออกมาบอกให้ทุกคนว่ามาทำสิมาทำสิไม่นะคะครูจอยไม่ได้ชวนให้ใครมาทำแต่สิ่งที่ครูจอยทำมันเป็นสิ่งที่ครูจอยทำแล้วครูจอยมีความสุขครูจอยมีความรู้สึกว่า ในสิ่งที่เราทำอ่ะในอดีตอ่ะ มันโอเคนะแต่ปัจจุบันเรามีความรู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่เราทำงานแล้วมันง่าย เอางานที่มันง่าย ทำอยู่กับบ้านได้ไปไหนก็ทำได้นั่นคืองานออนไลน์นะคะขอบคุณตัวเองที่ กระโดดเข้ามาในโลกออนไลน์ขอบคุณที่เจอคลิปมหากาพย์21วัน ของแม่ครูสิตานะคะครูจอยฟังคลิปจนจบนะคะครูจอยมาจากคลิปมหากาพย์21วันนะคะทุกคน เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนน้ำในตัวใหม่นะคะเปลี่ยนสันดานใหม่นะคะเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เราเป็นคนใหม่นะคะเป็นคนใหม่จากคลิปมหากาพย์21วันนะคะสิ่งที่ครูจอยได้ครูจอยได้รับความสุขแล้วก็ได้รับสิ่งที่ มหัศจรรย์มากก็คือมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายๆครั้งนะคะครูจอยไม่ได้มีทุนในการที่ทำธุรกิจนะคะ การที่คุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์คุณจะต้องมีทุนในการทำธุรกิจถูกต้องไหมแต่ครูจอยไม่ได้มีทุนครูจอยลงทุนแค่ 3,500 แล้วก็ up ตัวเองขึ้นมาเป็น VIP นะคะ up ตัวเองมาเป็น VIP หลังจากนั้นนะคะก็เรียนรู้ศึกษาในระบบนะคะเรียนรู้ศึกษาในระบบ ถ้าคุณต้องการสร้างแบรนด์ของคุณเองนะคะ คุณจะต้องเอาหน้าของคุณออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องนะคะ คุณจะต้องเอาหน้าของคุณนะคะ หน้าของคุณนะคะ ทุกคนไม่ใช่หน้าคนอื่นนะ หน้าของคุณเองอยู่ในช่องของคุณเองนะคะ คือเรากำลังสร้างแบรนด์ของเราเองนะคะ คนจะเชื่อถือและศรัทธาและติดตามเรารักเราหลงเราชอบเรา หลังจากนั้นเขาก็จะมาซื้อสินค้ากับเราเองครูจอยไม่ได้มาขายของนะคะ แต่สิ่งที่ครูจอยทำครูจอย รู้แล้วว่าครูจอยเขาเรียกว่า เราต้องการขายสินค้าอะไรนะคะ ใน TSW มีสินค้าหลากหลายนะคะ 3-4 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะแต่สิ่งที่ครูจอยเลือกก็คือครูจอยเลือกกาแฟนะคะ กาแฟทุกคนกิน นะคะ กินแล้วก็ เป็นกาแฟที่มีกลิ่นหอมละมุนนะคะ กินแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเรานะ ทีนี้พอเราเลือกสินค้าได้แล้วนะคะ ให้เรานะคะ สร้าง การเป็นหรือสวมการเป็นเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ เจ้าของแบรนด์ก็คือเราขายกาแฟนะคะ เราแนะนำกาแฟนะคะ เราขยายธุรกิจ เราขยายฐานใจเรานะคะ ว่าเรากินกาแฟได้ดียังไงนะคะ กาแฟมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งเหล่านี้สำคัญเมื่อไหร่ที่คุณเลือกสินค้าได้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งการที่เลือกสินค้าได้แล้วคุณก็ เรียนรู้ในระบบนะคะ TSW มีระบบรองรับไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจระบบคุณก็สามารถพูดได้ทั้งหมดนะคะทำไมคนถึงออกมาทำออนไลน์กันเยอะ บางคนทำออนไลน์ประสบความสำเร็จนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ ในเมืองไทยนะคะครูจอยจะไม่พูดต่างประเทศครูจะพูดในเมืองไทยว่าเยอะแยะมากมายจริงๆ รวยระดับพันล้านก็มีนะคะสำหรับคนที่ทำออนไลน์นะคะ เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ 20 กว่าปีเขาก็สามารถประสบความสำเร็จเป็นพันล้านได้นะคะ ส่วนตัวครูจอยเองครูจอยเพิ่งเริ่มนะคะครูจอยก็ต้องฝึกแล้วก็หาไอดอลที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราตามได้ เราสวมการเป็นได้แล้วเราสามารถทำธุรกิจได้โดยที่รู้สึกว่าตัวเองมีความปลอดภัย ไม่ใช่เป็นการขายมาซื้อมาขายไปนะคะไม่ใช่ แต่ถ้าเรามีนะคะ เราก็จะซื้อมาขายไปใครจะซื้อ1กล่อง2กล่อง3กล่องครูจอยก็ขายค่ะ แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือ เมื่อไหร่ที่เรามีทีมงานนะคะ ตอนนี้ก่อนที่เราจะมีทีมงานเราต้องเป็นก่อนถูกต้องไหมคะเราต้องเป็นก่อน เราต้องเป็นก่อนต้องสวมการเป็นเจ้าของแบรนด์ก่อนนะคะ เลือกสินค้าได้นะคะ เราก็ เขาเรียกว่าให้ออกมาไลฟ์สดทำวิดีโอนะคะสิ่งนี้ที่คุณจะต้องทำนะคะคือเราเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะคุณจะไม่ออกมาไลฟ์สดหน่อยหรอเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วคุณจะขายใครไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เห็นไหมคะ ไปหลายข้อแล้วนะคะทีนี้การที่เรานะคะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ สิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์นะคะ สิ่งสำคัญเขาถ้าสมมติลูกค้าสั่งสินค้าเราส่งนะคะส่งเสร็จปุ๊บเราส่งจริงโอนจริงส่งจริงนะคะแล้วก็ติดตามลูกค้าจริงนะคะครูจอยจะเป็นคนที่ส่งไปแล้วติดตามลูกค้าตลอดนะคะ และเขาเรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเราไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะการสร้างแบรนด์ไม่ได้ยากเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ย คิดและทำและตัดสินใจที่จะลงมือทำในสิ่งตัวเองรักในสิ่งตัวเองชอบหรือเปล่านะคะฝึกฝนตัวเองมากพอหรือเปล่าถ้ายังฝึกฝนตัวเองไม่มากพอให้กลับไปเรียนรู้นะคะในระบบ TSW จะมีคอร์สสอนนะคะมีคอร์สสอนครูจอยก็ได้ครูจอยเก่ง เท่าทุกวันนี้ก็คือครูจอยเรียนมาจากคอร์สนะคะเรียนมาจากคอร์สบางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ก็กลับไปเรียนกลับไปย้อนเรียนได้นะคะทุกคน คลิปนี้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะสุดยอดใช่ไหมสุดยอดใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมนะตอนนี้แล้วก็ชม คนที่มาฟังย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูจอยนะคะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูจอยพูดนะแต่ให้พิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะคะเพราะครูจอยทำมาแล้วครูจอยลืมมาแบ่งปันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ